ครับผมช่างเบลชอยพลนี่เราก็มาส่งคาบูให้น้องๆอีกแล้วดูการ test ก่อนคาบูลูกเจ็ดสิบวัยรุ่นนะครับเป็นลูกลูกเจ็ดสิบคาบูเคเหลี่ยมปากสามสี่โมเต็มเลยลูกเจ็ดสิบมิลนะ เอามาใช้ในลูกห้าสิบเจ็ดมิลมา test ไง อ่ามาดูว่าคาบูเรานิ่งดีหรือเปล่าเร่งดีหรือเปล่านะครับนี่เป็นเข็มทิปส่วนเข็มระเบิดแน่นะครับน้องๆเอาไปใส่ได้เลยนะน้องเอาน้องเอาไปใส่ได้เลยเราสามารถเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ที่ล็อกสาม สี่ ห้านะ ปรับล็อกไหนระเบิดแรงๆเราชอบล็อกไหนเราปรับล็อกนั้นนะครับถ้าติดหนาเราก็ลดน้ำมันลงทีละสามเบอร์ถึงห้าเบอร์โอเคไหมเดี๋ยวเรามาดูเข็มนี้กันเลย real time เหมือนเดิมไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดนะ นะเราได้ความนิ่งแล้วนะ เราได้ความนิ่งคือคาบูโอเคแล้วตอนนี้เรามาปั๊มคันเร่งดู นะ มันก็จะประมาณนี้วัยรุ่นเราต้องหาคาบูให้เจอก่อนไล่น้ำมันให้เจอก่อนทุกอย่างต้องสมบูรณ์อ่ะแล้วก็มาทำเข็มนะครับไม่ใช่ว่าเหลาแล้วใส่ถุงขายไม่ใช่นะครับผมไม่ต้องเหลาใส่ปุ๊บระเบิดเลยโอเคใครสนใจก็จัดมาครับผมช่างเบลชอยพลทีเซตโคตรแรงให้รอไหม